เจริญธรรมค่ะ ชื่อ นางสาวจาริยา จันทร์ภักดีค่ะ อายุ ห้าสิบ ปีค่ะ เป็นจิตอาสาแพทย์วิถีธรรม สังกัดสวนป่านาบนสอง ชะอวดจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ ปัจจุบันอยู่ที่อำเภอกาญจนดิษฐ์ค่ะ ก็ มาทำเศรษฐกิจพอเพียงตามรอยพ่อหลวงนะคะ และก็แนวทางของอาจารย์หมอเขียวที่มีนโยบายค่ะ ปกติก็พ่อแม่ทำอยู่แล้ว แล้วก็ได้ซึมซับมาก่อนหน้านี้แล้ว ก็รู้สึกว่ารักพื้นดินแผ่นดิน ที่เป็นแผ่นดินของคนไทยและคนไทยได้รับช่วงต่อจาก บูรพ กษัตริย์ค่ะ ก็ ตั้งใจทำความดีตามรอยพ่อหลวงตลอดไปค่ะ มาดูแปลงเกษตรเลยนะคะ เป็นแปลงแปลงผักหวานนะคะ ทำเพอร์มาคัลเจอร์ไว้รองรับปลูกต้นผัก พืชที่กินได้ แบบว่าครบวงจรนะคะ ในชีวิตที่เราจะต้องปลูกอยู่ปลูกกินนะคะ ได้ผักจากพี่จิตอาสาแบ่งปันมา เป็นผัก ขี้หูดค่ะ เป็นผักทางเหนือนะคะ ลองมาปลูกทางใต้ดูว่าจะเป็นยังไง ก็รู้สึกว่ามี ขึ้นมาสวยแล้วล่ะค่ะ เรามีผักบุ้งนะคะ ค่ะ นี่ต้น ตอนที่ไปภูผาพี่เติ้ล ได้ซื้อต้นอินทผลัมมา เก็บเม็ดมาได้ก็เอามาปลูกที่สุราษฎร์นะคะ ได้สองต้นค่ะ เป็นต้นตัวผู้กับตัวเมียนะคะ คู่กันค่ะ แล้วก็มี ต้นส้มโชกุนค่ะ ผลไม้ฤทธิ์ร้อน แล้วก็มีผลไม้ฤทธิ์เย็นก็ส้มเช้งนะคะ ได้ตอนกิ่งแบ่งปันแล้วก็ปลูกทำพันธุ์ที่บ้านด้วยค่ะ แล้วก็มีต้นส้มโอค่ะ ผลไม้ฤทธิ์เย็นนะคะ ได้ตอนกิ่งพันธุ์ไว้เหมือนกันนะคะ ค่ะ แบ่งพันธุ์ให้น้องสาวไปปลูกในสวนนะคะ จะได้มีผลไม้ฤทธิ์เย็นไว้กินกันตลอดนะคะ อ่า มีค่ะ มะตูมอินเดียค่ะ แล้วก็มีต้นชมพู่สามสีค่ะ เป็นผลไม้ฤทธิ์เย็นเช่นกันค่ะ มีต้นมะนาวนะคะ ต้นมะนาวเลมอนค่ะ จากยายพรที่ทะเลทำให้มาได้ตอนกิ่งแบ่งปันพี่น้องจิตอาสาไปแล้วหลายท่านนะคะ แล้วก็มีชยานะคะ อ่า มี ต้นมหัศจรรย์ค่ะ กินเม็ดก่อนกินของรสเปรี้ยวนะคะ จะหวานค่ะ มี ลูกเขียวๆอยู่ยังไม่สุกดีนะคะ กินกับต้นมันลูกมะนาวโหจะหวานเจี๊ยบเลยค่ะ มีผักในตำนานนะคะ ผักกระแดะค่ะ ตำนานตำบลกระแดะของอำเภอกาญจนดิษฐ์ค่ะ ปลูกที่กาญจนดิษฐ์ได้อย่างเดียวนะคะ ที่อื่นจะปลูกไม่ค่อยขึ้นนะคะ เมื่อก่อนตรงนี้เป็นสวนหย่อมค่ะ เดี๋ยวนี้ดัดแปลงมาเป็นปลูกผักค่ะ มีผักต้นฟูหมักค่ะ ได้แบ่งปันมาจากน้องนุ้ยที่สงขลาค่ะ นี่รอบสองแล้วค่ะ ได้ปลูกเม็ดแล้วก็แบ่งปันเพื่อนๆจิตอาสาด้วยกันนะคะ รกค่ะ ตอนนี้รก เหลือฝักหน่อยเดียว ฝักถั่วฝักยาว แก้วมังกรค่ะ แก้วมังกรสีแดง นี่คือผักเสียงนะคะ แล้วก็ปลูกต้นผักหวานเพิ่มค่ะ แล้วก็มีผักลิดยิน ผักกูดค่ะ ต้นตะลิงปิงค่ะ แล้วก็ทำปุ๋ยหมักนะคะ จากเศษที่ผักในครัวเรือนค่ะ หมักไว้ตามรองก้นหลุมนะคะ เจริญธรรมสำนึกดีค่ะ